สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินช่องไร้สาระ Variety นะครับวันนี้มีมือถือเป็นตัว limited มาให้ได้รับชมกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็ pre-order มาให้ลูกค้านะครับ เป็น 1 ใน10,000เครื่องของโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็น รุ่น Oppo Reno 6 Pro Plus นะครับ เป็นรุ่น Limited ก็คือเป็นรุ่น conan นะครับ Conan Edition เดี๋ยวมาแกะกล่องเปิดดูกันนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะแล้วก็พิเศษยังไงครับโอเคพื้นที่อาจจะแบบคับแคบนิดนึงนะเปิดกล่องมาปุ๊บเราก็จะเจอบ้าน conan ก่อนเลยฮะเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตยกมานะโอเคในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่นะฮะ เปิดกล่องมา อันนี้คือกล่องมันนะ คือพูดง่ายๆว่า packaging จะทำด้วยกระดาษแข็งนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียน Oppo อันนี้น่าจะเป็นว่า conan นะฮะนี่ฮะ Detective Conan Oppo Reno 6 Pro Plus 5G นะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดู นี่ครับ เป็น packaging มัน ก็จะเป็น นี่ฮะ ตัวบ้าน conan นะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมทำมาค่อนข้างหรูหราครับผมเดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ ว่าจะเป็นยังไง เปิด packaging กันเลย เปิดมาปุ๊บก็จะมีน่าจะเป็นหนังสือนะครับ อ๋อ ชักออกได้ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูว่าในนี้มีอะไรนะครับ อ๋อ ก็จะเป็นเหมือนคู่มืออะไรอย่างนี้ไหมครับ เลข 6 นี่คืออะไรไม่รู้ว่าโอเคเดี๋ยวไปกันต่อว่าข้างในมีอะไร อันนี้ข้ามไปนะ ในนี้ไม่มีอะไรเก็บเหมือนเดิม ขั้นต่อไปเปิดมาปุ๊บก็จะเจอเครื่องมือถือเลยครับผม เครื่องมือถือ Oppo นะฮะ Conan นี่นะครับขอ เปิดดูด้านในให้ครบก่อนนะครับ เราค่อยมาเปิดเครื่องกัน มันจะทำตัวยกมานะฮะ ในนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับ ในนี้เป็นแค่ตัว soft มาเฉยๆ เปิดมาอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นแค่ตัวรองเฉยๆนะครับ แล้วก็มาชั้นต่อไป ชั้นต่อไปนี่จะไม่มีที่ยกนะ ก็อาจจะยกลำบากหน่อย ก็ต้องยกใหม่ ต้องเอาเคสออกมาก่อนนะครับ ก็จะมีตัวเคสนะครับ เคสสีแดงนะฮะ นี่ฮะ สวย นะครับ แล้วก็โบเป็นแบบที่ติดตู้เย็นอะไรเงี้ย สีแดง conan ชิ้นต่อไปก็นี่ฮะ Detective Boys อ๋อ เข็มจิ้มซิม มีหัวแหลมๆ เข็มจิ้มซิมยังทำแบบทำมาแบบว่าอลังการ เห็นไหม ชิ้นต่อไปครับ นี่ฮะ ที่ห้อยมือถือนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ มาชั้นต่อไปครับ ชั้นต่อไปมันไม่มีที่จับก็ประกอบด้วย ที่ชาร์จครับผม ที่ชาร์จอันนี้นะฮะ เป็น limited อีกเช่นกัน ให้เข้ากับ ตัว Detective Conan นะฮะ แล้วก็นี่เลยครับ ขอโฟกัสหูฟัง มีรูป conan อยู่ด้วยสีน้ำเงินนะครับผม เปิดก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จเป็น USB to Type C นะครับผม สีแดงน้ำเงินนะครับ เป็นโทนนี้นะฮะ ไม่มีอะไรแล้ว ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วครับ โล่งแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ว่างเปล่านะครับ ขอนอนแล้วจัดเรียงให้ดูดีหน่อย โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องกันครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ นี่ฮะ สำหรับตัวเครื่องฮะ อันนี้ฮะ Detective Conan นะครับ ก็จะมาอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหม เป็นรูปนี่ฮะโทนออกม่วงๆนะครับเลนส์กล้อง AI Quad Camera นะครับผม จอโค้งไหม ก็โค้งนะฮะโค้งตรงนี้นี่นะครับมาดูกันว่าจอโค้งไหมจอก็โค้งตรงขอบครับเห็นไหมฮะจอโค้งนิดๆนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถาดใส่ซิมนะครับแล้วก็สายชาร์จลำโพงนะฮะ ลำโพงแค่ข้างล่างอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเปิดเครื่องแล้วจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้เปิดเครื่องฮะจะมีประตูเปิดมาเห็นไหมฮะแล้วก็จะเป็น conan ขึ้นมานะครับ อันนี้คือธีมนะฮะ ธีมที่เขามีมานะฮะนี่ฮะธีมมีภาษาไทยมาเลยนะครับพวก Oppo Realme Vivo เครื่องจีนเนี่ยจะมีภาษาไทยมาเลยแล้วก็จะมีแอปเนี่ยแอปพลิเคชันจีนที่ติดมานะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคภายในเครื่องกันส่วนตัวสเปคทั้งหมดผมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะฮะเพราะว่าจำสเปคไม่แม่นนะครับผมในตั้งค่าว่าเครื่องมือนี่ตั้งค่าโอเคเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่ฮะ มันก็จะบอกว่าเป็นรุ่น Oppo Reno 6 Pro 5G Detective Conan นะครับเป็นเวอร์ชัน Android 11 นะครับผม Color OS 11.3 นะครับส่วน CPU เป็น Qualcomm Snapdragon 870 นะครับเป็นตัวที่ overclock ขึ้นมาจาก 865 นะครับ RAM 12 GB นะครับแต่ทีนี้มันเป็นระบบใหม่ของพวก Realme Vivo แล้วก็ Oppo เนี่ยเราสามารถ boost RAM ขึ้นไปได้เห็นไหมฮะ boost ได้อีก 7 เลย มีผลเหมือนกันนะหน่วยความจำตัวเครื่อง 256 GB นะครับผมเนี่ยฮะคร่าวๆก็จะประมาณนี้อัปเดตซอฟต์แวร์ตัวแบตเตอรี่นี่ฮะค่อนข้างพูดง่ายๆว่า touch ค่อนข้างไวนะครับมาดูตัวกล้องกัน นี่ฮะตัวกล้องก็สไตล์ Oppo อยู่แล้วเนาะสวยใสอยู่เนี่ยอันนี้ 0.6 นะครับเลนส์มุมกว้างภาพคมอยู่นะเนี่ย มีการสั่นด้วยดูดิพอซูม 2 ไม่มีการสั่น ซูม 5 ยิ่งไม่มีเลยอันเนี้ยซูม 1 ปกติยังมีการสั่นอยู่ครับ ซูมได้ 10 เท่า อ๋อก็ยังมีการสั่นอยู่ฮะโอเครุ่นนี้มีการสั่นถึง 11 นะฮะผมได้เข้าไปอีกนะครับ ถือว่าโอเคฮะกล้อง Oppo ตัว Reno 6 Pro Plus ตัวนี้นะครับวิดีโอล่ะวิดีโอมี AI ด้วยนะครับเปิด AI ได้นะฮะเห็นไหมเปิด AI ได้นะครับการตั้งค่ามีถึง 4K 60 frame rate ครับ 60 frame rate วิดีโอยังมีการสั่นนะครับบอกไว้เลยถือว่าสุดถือว่าดีฮะอันนี้คืออะไรการสั่นพิเศษอ๋อมีการสั่นพิเศษอีกครับมีการสั่นพิเศษอีกใช้ได้ใช้ได้ถ้า AI ล่ะมันจะตัดมาที่ 1080 ดูดิ เปิดกันสั่นพิเศษแล้วความละเอียดจะตัดมาที่อะไร ถ้าเกิดเปิดกันสั่นพิเศษเนี่ยความละเอียดวิดีโอจะตัดมาที่ 1080 60 เฟรมได้แค่นั้นครับพอเปิด 4K ปุ๊บกันสั่นพิเศษจะตัดออก ก็เป็นกันสั่นธรรมดา แต่ก็ถือว่าเพียงพอฮะ Portrait ครับ Portrait ปรับอะไรได้บ้าง ฟุ้งหน้าชัดหลังเบลอครับ ฟุ้งอยู่ ปรับ Face Detect ได้นะปรับ Beauty ให้สวยคมใสได้นะครับ ตามสไตล์ Oppo นะฮะ โหมดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีวิดีโอแบบมุมมองคู่ไปดูว่าเป็นยังไง อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มุมมองคู่ ซึ่งหลาย ๆ ค่ายเขาก็ทำออกมาแล้ว โหมดนี้จำเป็นนะครับ ตอนนี้เหมือน Vlog พูดง่ายๆ โหมด Slow Motion ทำได้ถึงกี่เฟรมไปดูกัน 1080 มันไม่ได้บอกว่ากี่เฟรมนะฮะ Slow Motion โหมด Time Lapse โหมดภาพยนตร์ ผู้เชี่ยวชาญโปร HD พิเศษนะครับ Panorama ระบบสแกนข้อความ รูปภาพประจำตัว AI Macro สติ๊กเกอร์ template Bino scan นะครับ macro ไปดูโหมด macro กันว่าทำได้ขนาดไหนนะฮะเฮ้ย macro ใช้ได้เลย macro ใช้ได้ฮะ บอกเลย ซูมได้ใกล้วัตถุดี โอเคก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครต้องการมือถือเครื่องนอก limited ที่ไม่เข้าไทยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อมาได้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้แล้วก็ Facebook ผมไว้นะครับ พูดง่ายๆว่าเครดิตผมในปีนี้น่าจะมือถือธรรมดารวมทั้ง limited ก็น่าจะเกือบเกือบ50 เครื่องแล้วฮะ limited ที่แพงที่สุดที่เคยสั่งก็คือ Rogphone 5 Ultimate นะครับ ราคา 55,000 ตอนนี้หาของไม่ได้ครับ ตัวนี้ Oppo Reno 6 Plus นะครับ Conan Detective นะครับตอนนี้ราคาก็ 28,900 อันนี้ก็จะไปส่งน้องที่ลาดพร้าวนะครับนี้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งสเปคทั้งหมดไว้ท้ายคลิปนะครับ แล้วฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ใครต้องการจะซื้อมือถือเครื่องนอกนะฮะ สามารถทักทายโทรสอบถามได้นะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดทุกช่องทางติดต่อไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม